มาครับพี่น้อง อืมวันนี้จะคั่วอ่อมไก่นะจ๊ะยังก็โอ้แม่น้ำไก่ไตตอนบ่ไตน้ำบ่ยังเนี่ยคั่วไก่แล้วไป เงินบ่ถือกเสียเพิ่น คั่วไก่บ่ ไก่มาแต่บ้านนะมาแต่ฟาร์มมาแต่สวนละ มันเยอะแยะมันหลายไก่แจ้ ไก่แจ้ ขนผสมไก่ดำ อ่าแบบว่าดำพื้นแบบดำสมุนไพรนะ มันจะจักสิเป็นแนวไหนวะผสมกันซะเลยเนี่ย ตอนนี้รอก่อนรอเห็ดอยู่เนาะ รออยู่ แล้วก็ทอดปลาทูรอมันทอดปลาทูแล้วพอ แก๊สประจำอะแก๊สใหญ่เบิดอันนี้แก๊สเหลือแก๊สเดียว เหลือแก๊สเดียวเฮ็ดซูน ก็เลยรอคิวกันเนาะ ให้น้องลาเพิ่นทอดแล้วตะก่อน ให้น้องลาเพิ่นทอดก่อน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอเซฟเพิ่นก่อนบาดนี้ จักสิว่าแนวใดขัวไก่ อึบไก่บ่โย้ยไก่บ่บอกบ่ถูก ต้องรอแซ่บมาว่าซั่นกันบ่ โอ้เบิ่งส่งก็คือสิบ่แล้วง่ายดอก สามตัวพุ่น สามพ่อ นี่ตัวหนึ่งตัวสี่เอาเอารอรอรอเฮา พุ่นน่ะ สามสี่ตัวพุ่นน่ะ เพื่อมันสีเหลืองเอารอเนาะ เอาไปพันหยังนี่ โอ้ มีอีกว่านี่ พันกับโอ้จะไปปลาทูแล้วก็พันพันมีบ่
คือยังไรมันเป็นเสียบไปวะ ว่าว่าหอหอมี
หอมีมีปลาทูด้วยล่ะ อ๋อสูตรหอมีอีก
คิดว่านี่แหละที่พ่อขาไปมา
บอบอบอ
อ้าวลวกมีก็สุกแล้ว มันจะไปพันหยังบุนี่
มีโคราชปราสาทหิน
มีโคราชโอ้
ดินด่านเกวียน
พุ่น
ผ้าไหมดี
โอ้ย แค่นี้วะหามเลย โอ้โหเหลืองขนาดบานนี่
โอ้ของสาวาวุ่น
โอ้น่ากินเลยทีเดียว เอาน้ำมาอีกบ่เนี่ย โอ้ โอ้
รถลากกูอีกทางนี้
เสียบ <laughs> เสียบกูก็เฝ้าซะด้วย
แทงเรือ
โอ้ ยำทางนี้ยำเบิดถุงเลยวะ
เออมันเป็นถุงแก้วตัวน่ะแบบเขาห่อ
โอ้แบบก็ห่อแล้วก็ยำกินทั้งถุงบ่นี่
แมนเออแบบแบบเขาห่อเมียงอ่ะ
โอ้ย
นี่เด้จับขึ้นมาแล้วก็เอานิ้วเนาะอืม
ยำเบิดถุงเลยนะ
เอา
แล้วไปตำกระปูดองเลยไหม
โอ้ยเอ
เออ
อ
กินได้
ใส่แบบถุงเลยตัวนี้
อย่าให้หัวต่อหัวต่ออะไรนะตำหุ้งมือถือ
เอาได้เวลาลงแล้ว อันนี้ครัวแบบ อันนี้ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะตะไคร้ พริกกระเทียมใส่เรียบร้อยแล้ว
มันเป็นแต่ใต้แล้วนี่
เนี่ย
เราจับไปแต่มือเรียกดูว่ากากินราคาว่า
อ่ะโอเคนี่ ไก่ไก่แจ้นะไก่แจ้ผสมไก่ดำ
เตา เปิดน้องเงินเต่า
กำลังล้วนจ้า
ว่าเล่าล่ะ
อันนี้คั่วแห้งๆก่อนเนาะบ่ได้ใส่น้ำบ่
ยัง
เย้
เดี๋ยวเอาเอาความหอมเขาเครื่องเขาเนื้อก่อน
เดี๋ยวต้องใส่น้ำจ้า เอาให้มันเข้าเครื่องก่อนเนาะล้วนให้แบบเข้าเครื่อง
ให้ความรสชาติมันเข้าไปซึมเข้าไปในเนื้อ
โอ้โห รอแบบมีหลักการครับเสียบผู้นี้
ถ้าเราใส่น้ำเลย อ่า
นี่พี่ใด
รสชาติความอร่อยของมันจะบ่บ่ติดกับเนื้อ
อื
ใส่ป่ะ
ม
หรือว่ารอ
เสียบมันมีหลักการนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ตอนนี้เชฟข้าวแห้ง
เชฟข้าวแห้งเชฟเติมที่ละโอ้ขี้เดียดเชฟดิ นี่น้ำมันสิใส่นะ ข้าวโพดข้าวโพดเชฟเติมมันสิบกว่ารอบละเพิ่นเพิ่นได้กล้องอันนี้ไหมเชฟ
น้ำทิพย์
น้ำที่นี่นะ
โอ้ย
โอ้ยสุดกิน เด็ดเชฟป่ะ
เอาน้ำคุกกี้เอ้ยน้ำคุกคิกหรือเอาน้ำ แบบสดด้วย
โอ้เอาแบบคุกคุกคิกไม่เอาคุกขี้อ่าเอ้ยคุกขี้ก็มาว่ะนี่ว่ากูเตะหมวกผมอยู่นี่
เอาน้ำแบบคุกกี้หรือเอาแต่ยังไงก็ถือว่าพกไปแน่นอน
เบิ่งแล้ว เออ โอเคใส่น้ำจ้า นี่น้ำข้างโคก
เอาอยู่ว่า
มีไหนโอ้เสียบปานใส่
แต่ยังไงก็ถือว่าพกไปแน่
ยังมวนเข่าปานไหน เสียบข้าวเลยนะแม่งข้าว โอ้ยเติมดูเลยข้าวนี่
เนื้อไก่มันกลิ่นแรงครับท่านผู้ชม
เนื้อไก่กิน โอ้เนื้อไก่กินแห้งอีก โอ้
โอ้ตัวนี้เป็นแต่เสียบด้วย
แม่นแม่นไปเสียบเลยล่ะ เฮ้ย อ่ะเติมไฟแล้วใส่ลงไปชัว
มันแต่ว่ามันบ่มีที่เป็นมันเหมือน น้ำอีกวะ
แจ๋ว
น้ำอีกวะ
ฮะ
น้ำอีกวะ
เอาอีกจังหน่อยอยู่ดอก
ฮะ
อ่ะ
เอาอีกวะ
อ้าวใส่น้ำโคกสองนี่
โอ้ยต้มแล้วนี่บ่ต้องกลัวแล้วนี่
บ่มันขัวแล้วต้มแล้ว
เจ้านี่
<laughs> อ่าใส่ตะไคร้ลงไปสวด แจ๋ว อ้าวถ้า รอคอยลอยคอนะวะเนาะ
จำน้อยๆ
บ่มไว้ซะก่อนบาดนี่ โอเค
มันได้เสียบอยู่ได้อันนั้น
มาเบิ่ง
มันกำลังมันมั่งพอดี
ถาจักหน่อยบาดนี่นะมาเบิ่งตำบักหุ่งบาดนี่ตำบักหุ่งจักหน่อย